ครับสวัสดีครับผมนายธนธรอยู่สุขจ้างงานโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งวันนี้จะได้มา แนะนำเกษตรกรที่ได้ดูแลกันตลอดระยะเวลา1ปีที่ ได้เข้าร่วมในโครงการนี้ซึ่งเกษตรกรที่ผมดูแลนั้นทั้ง2รายได้เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่รายละ5ไร่ดังนั้นตั้งแต่ที่เข้าโครงการมาเราจะได้ทราบถึงความคืบหน้าและก็ทราบว่าเกษตรกรได้รับส่งมอบปัจจัยอะไรได้บ้างอันดับแรกที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสระขนาด 3,500 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งเกษตรกรทั้ง2รายนั้นก็ เรียกได้ว่าได้รับส่งมอบสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนปัจจัยอื่นๆนั้นจะมีอะไรบ้างเราก็จะได้ไปสัมภาษณ์เกษตรกรทีละรายนะครับซึ่ง เกษตรกรท่านแรกที่จะสัมภาษณ์ก็คือคุณพ่อวิไลฝายแก้วนะครับส่วนรายที่2ก็คือคุณพ่อวิชัยฝายแก้วนะครับซึ่งเราก็จะได้สรุปทั้งหมดนะครับตลอดระยะเวลา1ปี ที่ผ่านมาว่าเกษตรกรนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศใดบ้างนะครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับผม
ผมชื่อ นายวิไลไฟแก้ว เกษตรกรหมู่4บ้านทมนาดี ครับ เป็นอาสาสมัครอกม.อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ของหมู่4นะครับ
อ๋อครับผม แล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมมีคำถามที่จะถามคุณพ่อว่าเขาร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นี่คุณพ่อทราบข้อมูลของโครงการนี้มาจากหน่วยงานใดครับผมผู้ใดเป็นคนแนะนำมาให้คุณพ่อจึงได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ
เกษตรครับเกษตรตำบล
อ๋อเกษตรตำบลเพิ่นเนาะครับแนะนำมา
ครับ คนตำบลเพิ่นแนะนำมา
ครับ
ว่าให้เขาร่วมโครงการนี้
เฮาได้เบิ่งข่าวเบิ่งหยังทางทีวีบ่ครับว่ารัฐบาลเพิ่นมีโครงการตัวนี้ขึ้นมาช่วยเหลือภาคการเกษตรของเฮาจังซี่ครับ ได้ติดตามตรงนี้นำบ่ครับได้รู้ข้อมูลข่าวสารจากตรงนี้นำ
บ่ครับบ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามแต่ว่ามีแต่เกษตรแล้วเว้าสู่ฟัง
ครับ อ๋อเกษตรพอสู่ฟังทางผู้นำหมู่บ้านนำเนาะเพิ่นแนะนำมา
ครับ ครับ ครับผู้นำ
นี่ครับผม แล้วคราวนี้หลังจากที่เขาร่วมโครงการแล้วตั้งแต่เขาร่วมโครงการมาจนได้เวลาจะปีหนึ่งพอดีจังซี่ คุณพ่อได้เขา ร่วมอบรมหรือไปศึกษาดูงานบนใดนะครับเขาอบรมจักเทื่อแล้ว ที่เขาร่วมโครงการนี้มา
สี่เที่ยเหรอครับ
4 เทื่อ
เอาร่วมครับ
ครับ
ตาม เกษตรเพิ่นพาไปนั่นล่ะอบรมครบแล้ว
เนื้อหาคร่าวๆพอจำได้บ่ครับว่าเอาที่เฮาไปอบรมมานี่เพิ่นแนะนำเรื่องหยังแหน่การปลูกผักการเลี้ยงปลาบ่การเฮ็ดตลาดบ่การหยังแหน่เพิ่นแนะนำอันใดแหน่ครับที่เขาอบรมมา
ครับแนะนำการ ปลูกผักปลูก พืชเลี้ยงปลา มีหมดแล้วครับ กับเฮ็ด หยังการตลาด ผลผลิตร่วมกลุ่ม
ครับ ในโครงการนี้ ที่คุณพ่อเขาร่วมโครงการนี้เขาร่วมพื้นที่จักไร่ครับผมในโครงการ
5 ไร่ครับ
5 ไร่
ครับ
ได้สระ 3,500 ลูกบาศก์เมตรเนาะครับเนาะตัวนี้
ครับครับ
คิดว่าน้ำเขาจะใส่ในภาคการเกษตรเพียงพอตลอดปีป่ะครับคาดว่า
คาดว่าสิพออยู่ ครับเพราะว่าน้ำกำลังสิเต็มแล้วอย่างนี้
กำลังสิเต็ม
ครับเติมน้ำก็สิเต็มนี่ดอก
ครับก็เดี๋ยวคงสิได้ไปสำรวจเบิ่งระดับน้ำอีกทีหนึงนะครับเนาะ
ครับ
ในรอบขอบสระของคุณพ่อตอนนี้ได้ลงอีหยังนะครับได้ปลูกต้นไม้ต้นไหลอีหยังไงบ่
ปลูก ไว้แน่ล่ะมีข่ามีตะไคร้
เป็น
ก็มีต้นไม้แน่4-5 ต้น
ครับพืชผักสวนครัวซะส่วนใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ปัจจัยการผลิตที่ทางหน่วยงานราชการเพิ่นมอบให้ตอนนี้มีอันใดนะครับ ที่มอบให้มาก่อนเลย
มอบให้มากก็มีพันธุ์ไก่
ครับ
พันธุ์ไก่ไข่
จำนวนจักตัวครับ
5 ตัวครับกับหัวอาหาร
ไก่ไข่ห้าตัว กับหัวอาหาร ก็พอได้เลี้ยงก่อนเนาะแต่ว่าได้เฮ็ดเล้าไก่เฮ็ดหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วไก่มันได้มาแล้วไก่ก็ได้
ครับผมเดี๋ยวคงสิได้ติดตามผลเรื่อยๆก็สั้นก็
ครับ
เดี๋ยวจะได้ออกมาติดตามผลเรื่อยๆของ ในแปลงของคุณพ่อนะครับเนาะจะได้ก็ขอขอบคุณนะครับที่คุณพ่อได้เข้าร่วมโครงการนี้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้ครับ
ผม วิชัยฝ่ายแก้วที่ได้เกษตรกรสตรีใหม่ ที่ของนายหลวงเป็นไห้มา
ครับผม
กำลังได้ของก็ได้โครงการมา
อันนี้
เดี๋ยวนี้กำลัง ลงเพื่อนลงอย่างน้ำนี่ละตามคู่สานี่ละ
ครับผม ครับผมในสระของคุณพ่อนี่มันสระขนาด จักลูกบาศก์เมตรครับผมตัวนี้ ที่
3,500 ลูกบาศก์เมตรนี่
3,500 ลูกบาศก์เมตรเนาะแสดงว่าของคุณพ่อนี่เขารวมโครงการหาไร่
ครับ ครับโครงการหาอะไร
หาไร่ครับผมปัจจัยการผลิตตอนนี้ที่คุณพ่อได้รับมอบมีอย่างไรครับผม
ผมก็ได้สระ
สระ
น้ำแล้วก็ได้ไก่พันไข่
น้ำ ครับ ครับผม
ก็ได้หัวอาหารไก่นี่แหละพื้นเมี่ยงไก่ไก่พันไข่เฮานี่แหละ
อ๋อ แต่ว่าสังเกตเบิ่งในบริเวณสระของ <coughs> คุณพ่อนี่นะครับน่าจะมีสิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มเข้ามาแล้ว
ครับ
ตรงทั้งพุ่นคือ ห้องน้ำนะครับเนาะ
ครับ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำขึ้น
แล้วก็มีตอนนี้เริ่มปลูกต้นไม้
เริ่มปลูกต้นไม้ ปลูกตะไคร้ ปลูกมะละกอ
ครับ
กล้วยน้ำว้า
ครับ
ครับ ผักที่กินได้เบิดทุกแนวเลยนี่
ครับผม
นอกจากถั่วนอกนั้นมีห่านถั่ว
ครับผม ต้นถั่ว
ถั่วฝักยาวครับ ลงฝักถั่วแล้ว
ครับผม
นี่ก็แตง
อ๋อ มีแตง มีถั่ว
มีแตง มีถั่วแล้วก็
ครับ
น้ำเต้าไปซั่นละ
อันนี้พืชผักสวนครัวก่อนนะครับเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี้
ครับ อันนี้
เพราะว่าไม้ใหญ่นี่ เดี๋ยวเรากำลังรอให้ไม้ใหญ่เจริญเติบโตอีก
ครับ ไม้ใหญ่นี่ก็สิมาปลูกตาม
ครับผม
คันคูไปนี่ละ
ครับ
พอได้อยู่ฮ่มมันต่อไป
แต่ว่าในสระนี่เริ่มปล่อยปลาแล้วบ่ครับ ในสระ
ครับ ปล่อยปลาประมาณ ห่วย สิหลายหมื่นหลายหมื่นแล้วล่ะ
มีปลาอย่างไรครับ ของคุณพ่อที่ปล่อยลงไปใน
ปลาตะเพียน ปลา
ปลาตะเพียน
อีสบ ปลานิล
อ๋อ เป็นปลากินพืชเนาะ
ครับ ปลากินพืชเบิด
ครับผม
ปลาดุกบ่ลง ย่านมันกินหมู่
ครับ ในสระเฮานี่มีการปรับปรุงคุณภาพน้ำเรียบร้อยมา
ครับ ครับ เรียบร้อย เอาฝุ่นเอาหยังลงอย่างดี
ครับผม ทำตามที่ประมงเพิ่นแนะนำเนาะ
ครับ ประมงเพิ่นแนะนำ
ครับผม แต่ว่าสระนี่เฮาออกแบบให้เข้ากับรูปพื้นที่ของเฮาบ่ครับตัวนี้
ครับ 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 พื้นที่ของเฮามันเป็นส่ำนี้
ครับ
มันเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ได้เอาแบบนี้
ครับ
ว่าเดี๋ยวสี่เหลี่ยมเห็นมันใหญ่ๆก็มันบ่ได้
บ่ได้นะครับเนาะ
มันบ่ได้
แต่ว่าก็เห็นสิ่งปลูกสร้างหลายเนาะ ตอนนี้
ครับ เฮามี
เฮามีพร้อมแล้ว มีที่พักพร้อม
ครับ
มีห้องน้ำพร้อม
ห้องน้ำ
ครับ พร้อม ผม พืชผักก็ปลูกไปแน่แล้วจังซี่นะครับเนาะ
ต่อไปก็สิขยายไปเรื่อยๆ ก็สิลงคอกเป็ด คอกงัว คอกควายไปพุ้นละ คอกกบไปเรื่อย
ๆ ครับผม ครับผม
เพราะว่าได้กินได้อยาก
ครับ
ให้ลูกให้หลานได้กิน
ครับ
ปันพี่ปันน้องกินนำมันละ
ครับผม แต่ก็ถือว่าสระใหญ่พอสมควรเนาะ เก็บน้ำ ครับ คิดว่าน่าจะมุ่มปี ตลอดปี
ครับ
<laughs> ครับ
สระนี่เอาน้ำลง บ่ทันเอาลงหลายเด้
ครับ
เพราะว่าย่านปลาบ่ใหญ่ บัดนี้ เนี่ยฝนสิเบิดจั่งสิเอาลงเต็มๆ
ครับผม
ให้มันเต็มเลยให้ปลาใหญ่ซะก่อน
ครับ ครับผม ครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะได้ออกมาติดตามเรื่อยๆเนาะครับ คุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่ากุ้งก็ลงแล้วเด้ กุ้ง
มีกุ้งแล้ว มีกุ้งแม่น้ำบ่ครับ
กุ้งแม่น้ำนี่ลงแล้วนี่
ครับผม ก็เดี๋ยวคงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต
ครับ
อีกบ่ดน <laughs> นะครับเนาะ จังได๋ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะ ที่เข้าร่วมโครงการ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม